สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Smile Duck นะครับ The Smile Duck เจอกันเป็นอีกเช่นเคยนะครับกับการอัปเดตข่าวสารนางงามมาฝากคุณผู้ชมกันครับก่อนไปชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ The Smile Duck ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้นะครับทุกคนเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีดราม่าหนึ่งครับซึ่งก็ค่อนข้างร้อนระอุอยู่นะครับพอสมควรเลยกับการที่คุณณวัตร อิสระไกรศีลนะครับประกาศกร้าวผ่านไลฟ์สดเลยนะครับว่าไม่อนุญาตให้ควีนเทียนั้นไปมอบมงให้กับ Miss Grand Czech Republic นั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งเป็ดต้องบอกก่อนนะครับว่าต้นเหตุต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันมีที่มาที่ไปครับเดี๋ยววันนี้เป็ดรวบรวมที่มาที่ไปนั้นมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับซึ่งเป็ดก็ได้มีการรวบรวมข่าวสารมาสักระยะหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนาะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเข้าใจถึงปัญหาแล้วก็ ทราบถึงต้นตอของที่มาของข่าวนี้การประกวด Miss Czech Republic อะครับเขาก็มีการจัดประกวดมาใน 2010 เนี่ยมันเป็นการก่อตั้งเวที Miss Face Czech Republic นะครับซึ่งก็เป็นการจัดการประกวดภายในประเทศของประเทศเช็กนะครับแล้วก็เพื่อค้นหาสาวงามผู้ชนะเนี่ยส่งออกต่อเวทีโลกถัดไปนั่นเองครับซึ่งปี 2018 เนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนจาก Miss Face Czech Republic เนี่ยมาเป็น Miss Czech Republic นะครับแล้วก็เริ่มจัดประกวดมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่ง Miss Czech Republic นะครับเขาก็ได้ลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น Miss World นะครับ Miss Grand Miss International Miss Supranational หรือว่า Miss Intercontinental หรือหลากหลายเวทีเหมือนกันนะครับเท่าที่เขาได้ลิขสิทธิ์ไปนะฮะในปี 2013 ครับทางกอง Czech Republic นะครับ ส่งผู้ชนะมา Miss Grand ครับแต่ว่าผลงานยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็คว้าน้ำเหลวนะครับผมก็คือภาษาบ้านๆเราก็คือตุ๊บไปนั่นเองนะครับพอถัดมา 2014 ครับคุณผู้ชมก็ไม่เข้ารอบอีกเช่นเคยนะครับถัดมาในปี 2015 ครับเป็นการแต่งตั้งทาทานะครับซึ่งก็ เป็นคนแรกของเช็กรีพับลิกที่สามารถเข้ารอบ 20 คนสุดท้ายซึ่งภายหลังเนี่ยทาทาเขาก็ได้ผันตัวมาเป็น ND ของการจัดประกวดนะครับ Miss Czech Republic แล้วก็เป็น ND ของ Miss Grand Czech Republic ด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะมาเป็น ND เนี่ยทาทาผิดหวังจากเวที Miss Grand โดยได้ Top 20 ไปนะครับเขาก็ได้เดินทางไปประกวดต่อที่ Miss Supranational ครับซึ่งในปีนั้นเขาก็ได้ Top 20 มาเหมือนกันทั้ง 2 เวทีเลยนะครับ ถัดมาในปี 2016 ผลงานแรกของทาทานะครับใน ผลงานการส่งมาเนี่ยก็คือยังไม่ผ่านเข้ารอบ Miss Grand International ครับจนมาถึงปี 2017 คุณผู้ชม ซึ่งใน 2017 เนี่ยในปีนี้เขาส่งคนมงใหญ่ Miss Face Czech Republic นะครับมาที่ Miss Grand International นะครับและผู้ชนะ Miss Face Czech Republic เนี่ยพอเข้าร่วมการประกวดแล้วเนี่ยในนามของสายสะพาย Czech Republic ก็ได้รางวัลรองอันดับ 4 ไปครอบครองนั่นเองครับในปี 2017 ถัดมาในปี 2018 ครับปี 2017 เขาส่งคนมงมาใช่ไหมคุณผู้ชม แต่ปี 2018 เนี่ยเขาดันส่งรองอันดับ 1 มาคุณผู้ชม ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนได้ลิขสิทธิ์ Miss World มาแล้วนะครับในปี 2018 เนี่ยเขาก็เลยทำให้เหมือนที่1เนี่ยส่งไป World นะครับแล้วก็รอง 1 ส่งมาแกรนตามด้วย Supra ตามด้วยอะไรต่างๆนานาที่เขาได้ลิขสิทธิ์มานะครับ ซึ่งในปีที่ส่งรอง 1 มาเนี่ยก็คือตุ๊บกลับบ้านเลยไม่ได้รางวัลอะไรเกิดขึ้นเลย ถัดมา 2019 ครับ ส่งรองอันดับ 1 มาอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม แล้วก็ได้ top 20 ไปนะครับ ซึ่งก็แบบว่าไม่ได้รางวัลใหญ่หรือว่าแบบไม่ได้เข้ารอบลึกเท่าที่ควรนะครับ ถัดมาในปี 2020 คุณผู้ชม ซึ่งมันเป็นสถานการณ์โควิดแล้วแหละ แต่เวที Miss Czech Republic เขาก็ยังดำเนินการจัดอยู่นะครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนจากคนมงใหญ่ก็คือเขาส่งไปที่ Miss World นะครับ และรองอันดับหนึ่งส่งไปที่ Supra นะครับ ถัดไปเรื่อยๆเนี่ยจนมาถึงแกรนนะครับ Miss Grand Czech Republic ถูกเลื่อนไปอยู่ตำแหน่งรองอันดับ 3 ครับคุณผู้ชมหรือพูดตรงๆก็คือที่ 4 ของเวทีนั่นเองนะฮะถูกไล่ลำดับจากลำดับที่ 1 มงใหญ่เนี่ยไล่มาเรื่อยๆรอง 1 มาฟาดถึงรอง 3 เลยนะฮะณปัจจุบันนี้คิดว่าทางกอง Miss Grand International เขาก็คงตังหงิดตังหงิดใจแล้วก็คงเริ่มรู้สึกไม่ใช่ละเพราะว่าเริ่มรู้สึกลดความสำคัญของเขาทั้งที่แต่ก่อนนี้เคยส่งคนมงใหญ่มาเลยทำนองนี้นะครับท้ายที่สุดเกิดเรื่องขึ้นในปี 2020 ครับด้วยรองอันดับ 3 เนี่ยเกิดปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาประกวดได้นะครับทำให้ผู้ชนะที่ 1 ของปี 2020 นะครับก็คือเดนิสานะครับที่เคยไปประกวด Miss World มาก่อนแล้วนะครับก็ถูกแต่งตั้งให้มาประกวด Miss Grand International ในปีนี้นะฮะซึ่งเดนิสาเป็นคนที่สวยมากและคุณผู้ชมน่าจะจำได้เพราะว่า 2020 เราประกวดอยู่ที่ประเทศไทยเนาะแล้วก็ Czech Republic ก็คือเป็นตัวเต็งคนหนึ่งเลยนะครับเดนิสาไปถึง top 10 ครับ top 10 นะครับของปีนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปต่อถึง top 5 ได้เนื่องจากว่าอาจจะช็อตไมค์เล็กน้อยถึงมากนะครับสำหรับเดนิสาทำให้ไม่สามารถที่จะไปไกลได้มากกว่านี้แล้วนะครับและในปี 2021 เองครับด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆนานามากมายเลยหลายเวทีเนี่ยไม่สามารถจัดการประกวดได้จึงทำให้มีการแต่งตั้งหลายเวทีเลยนะครับรวมไปถึงประเทศไทยด้วยและ Miss Grand Czech Republic เองนะครับเขาก็ได้แต่งตั้งคนเดิมก็คือปี 2019 ที่เขาได้รองอันดับ 3 อ่ะที่แบบไปได้ตั๋วแกรนด์มาแล้วเขาติดปัญหาสุขภาพอะครับเขาก็เลยได้มาประกวดก็คือเหมือนส่งรอง 3 กลับมาเหมือนเดิมอะไรทำนองนี้แต่ในปี 2021 เนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จครับ ก็คือคว้าน้ำเหลวกลับบ้านเช่นเคยนะครับ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะ และมาในปีปัจจุบันครับ คุณผู้ชม 2022 ครับ ด้วยทางกอง Miss Czech Republic เนี่ยเขาก็ยังยืนยันการจัดลำดับว่าผู้ที่ได้รองอันดับ 3 จะถูกส่งมาประกวด Miss Grand International นะครับ ทางคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลก็เลยทำให้แบบเกิดความ ตังหงิดใจความไม่พึงพอใจแล้วกันเนาะก็เลยได้ส่งเรื่องไปหาทางกองเลยนะครับว่า เป็นข้อต่อรองแล้วกันครับ อันนี้จากข้อมูลที่คุณณวัฒน์พูดในไลฟ์ว่ามีการต่อรองกันเรียบร้อยแล้วว่าขออย่างน้อยๆเนี่ยขอรอง1หรือไม่ก็อยากให้จัดแยกออกไปเลยนะครับ ไม่ควรเป็นรอง3รอง4ส่งมา ทำให้กอง Miss Czech Republic เนี่ยเขาก็เลยยังตัดสินใจไม่ได้ คุณณวัฒน์ก็เลยไลฟ์โดยข้อความในไลฟ์พูดคำว่าแบบถ้ายังไม่มีการอะไรจัดแยกอะไรอย่างนี้อย่างนี้อีกเนี่ย ปีหน้าอาจจะพิจารณา ND ใหม่หรือ National Director คนใหม่นะครับ ก็คือผู้ถือลิขสิทธิ์คนใหม่ของ Miss Grand Czech Republic นั่นเองนะฮะ ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยคุณณวัฒน์ก็ได้พูดอีกว่าเขาได้เชิญควีนเทียนนะครับ ซึ่งเป็น Miss Grand International 2021 จากประเทศเวียดนามเนี่ยไปร่วมมอบมงกุฎให้กับผู้ ที่ได้รองอันดับ 3 ด้วย ซึ่งคุณณวัฒน์เนี่ยบอกว่าไม่อนุญาตให้ไป แล้วก็ได้เมลหาคุณเทเรซาเรียบร้อยแล้วว่าไม่ไปนะครับ ซึ่งแผนเนี่ยคุณณวัฒน์เนี่ยจะไปเปรูแล้วก็จะไปเอกวาดอร์นะครับ ซึ่งสามารถเดินทางต่อไปยังเช็กรีพับลิกได้ แต่คุณณวัฒน์ก็ตัดสินใจที่จะไม่ไปนะครับ เพื่อเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าเราไม่พึงพอใจต่อรองอันดับ 3 นะครับ ซึ่งเขารู้สึกไม่ให้เกียรติเราเลยนะครับ คุณณวัฒน์ยังพูดอีกว่านะครับว่าในเมื่อเขาให้เกียรติเราเท่านี้ เราก็จะให้เกียรติเขาได้เท่านี้เช่นเดียวกันนะครับ และยังเสริมอีกด้วยว่าเราจะไม่ตกไปเป็นเครื่องมือของเขา เพราะว่าเขาต้องการให้ควีนทุกประเทศหรือทุกเวทีเนี่ยไปร่วมงานเพื่อมอบมงกุฎ ดังนั้นเราจะไม่ไปนะครับ ผ่านมาได้ประมาณไม่ถึง 1 สัปดาห์ คุณผู้ชมทางกอง Miss Czech Republic ก็ได้มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นครับ ซึ่งก็ได้มีการคอมเมนต์นะฮะขอบคุณข้อมูลจากเพจฉันรักนางงามนะครับ ซึ่งเป็ดไปเจอมาพอดีนะฮะ ซึ่งมีการคอมเมนต์บอกว่าทางกอง Miss Czech Republic กำลังมีการประชุมกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเนื้อหาการประชุมมีอยู่ 2 ทางก็คืออาจจะมีการจัดประกวด Miss Grand Czech Republic แยกออกไปเลยต่างหาก หรืออาจจะแต่งตั้งเหมือนกับ Miss Peru นะครับที่ได้เชิญคุณณวัฒน์ไปเป็นพิธีมอบสายสะพายมอบมงกุฎนะครับให้กับงานแต่งตั้งตัวแทน Miss Grand เปรู 2022 ครับคุณผู้ชม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็รอดูกันต่อไป เพราะว่าทางกอง Miss Czech เขาก็บอกจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้ทำงานร่วมกับ MGI เหมือนเดิมต่อไป นะครับเราก็ต้องติดตามดูกันต่อไปครับว่าความเคลื่อนไหวข่าวสารนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับผ่านมา1สัปดาห์แล้วคิดว่าอาจจะต้องมีการเคลื่อนไหวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละและถ้าเกิดว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดมีการจัดแยกจริงๆนะครับทางกองมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเองก็คงจะเปิดโอกาสให้กับ ND คนเดิมในการทำต่อไปเพราะว่าถ้าพูดตรงๆก็คือว่านั่นเนี่ยมันคือขาขึ้นของแกรนด์นะครับทุกคนเนาะ10 ปีละเวที10 ปีสามารถก้าวเข้าสู่ท็อป 5 แกรนด์สแลมได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีที่แกร่งพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้างฝากคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับคลิปหน้าเป็ดจะมีข่าวสารดีๆมานำเสนอให้ทุกคนได้ชมกันหรือว่ามาเมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็ดด้วยและที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง The Smile Duck นะครับวันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ